สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้พามาชมอ่าแคคตัสสวยๆหน้าห้องนะคะ แคคตัสบอนสี นี่จ้ะบอนสี โป๊ยเซียน คนชอบดอกไม้เนาะค่ะ แต่ข้างหน้าก็สิเป็นอ่าชวนชม โป๊ยเซียน โอ้ ออกดอกสวยงามเลยจ้ะ ต้นเนี้ย บอนสี แล้วก็ แคคตัสตะมุตะมินะคะ น่ารักดีอ่ะ เนี่ย มันกำลังแตกออก มักไผมักมันเนาะค่ะ ชอบ ไผชอบมันนี่ นี่ก็จะเป็นอ่า สายพันธุ์ขนนกนะคะเพิ่นถูกน้ำเพิ่นก็จะดำ นี่จ้ะ กำลังออกดอกค่ะทุกคน เบิ่งข้างบน กำลังออกดอก นี่ก็ขนนก ที่ยาวๆน่ะก็ขนนกเด้อค่ะ สายพันธุ์เบิ่นขนนกแต่เพิ่นยาว เดี๋ยวเพิ่นถูกน้ำเพิ่นก็จะดำเนาะค่ะ แต่ว่าหนามหนามจับบ่ได้เด้อค่ะหนามเพิ่นน่ากลัว จะยาว เท่าๆกับเข็มเย็บผ้านะคะทุกคน สวยงามดีตะมุตะมิ นี่จะปลูกเป็น ก่อไว้เด้อค่ะ ยังบ่มีเวลาแยกเนี่ย เราจะ เราก็ดึงออกแยกใส่กระถางหนึ่งได้ค่ะ หัวน้อยๆนี่คือกันค่ะเต็มแน่นเบิดละ เดี๋ยวจะพามาไอ้ นี่ค่ะเบิ่งหนามมัน หนามแคคตัสไอ้ ขนนกนะคะหนามทะลุออกมาเลย นี่จะเป็นกอเดียว แต่แยกออกได้เลยค่ะ แต่ว่าบ่กล้าแยกเพราะว่าหนามหลาย ไอ้ที่แยกออกแล้วก็มีค่ะ ใส่กระถางน้อยๆตะมุตะมิ ว่าเลี้ยงยากบ่ก็เลี้ยงยากเด้อค่ะนี่แยกออกประมาณจะ สามเดือนกว่าแล้วค่ะ เพิ่งได้แค่นี้ เนี่ย สามเดือนกว่าค่ะ แยกออกตั้งแต่เพิ่นเอ่อยังต้นน้อยๆนะคะ เพิ่งได้แค่นะ อันนี้ก็ว่าเพิ่นชอบแดดก็บ่แม่นเด้อค่ะเนี่ย ถูกแดดคักก็ลวก ตัวนี้ก็เต็มหนึ่งค่ะ มันกระถางน้อยๆหนึ่งเต็ม แยกออกได้ค่ะ แล้วก็กำลังออกดอกค่ะทุกคน ขายได้เด้อค่ะ เพราะว่าที่พักอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกับตลาดนัดคลองถมบางละมุงเนาะค่ะ จะเลยโรงพยาบาลอ่ะ กรุงเทพพัทยาไปหน่อยนึงนะคะ ตลาดนัดคลองถม ข้างล่างก็เต็มอยู่เด้อค่ะทุกคน คิดว่าถ้าแยกออก ตัวหลายๆนั่นแหละก็สิเอาไปขาย จะขายบ่แพงหรอกค่ะ ต้นละยี่สิบบาท สามสิบบาทนะคะทุกคน แต่ถ้าเราไปซื้อตามตลาดแท้ๆก็สิแพงอยู่ค่ะ อย่าขายแค่ต้นละยี่สิบ สามสิบ แล้วแต่สายพันธุ์เนาะจ้ะ อ่า แต่ก่อนจะหลายกว่านี้ค่ะ ลูก ลูกสาวเพิ่นมาเอาไป สวยงามดีค่ะ ในคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ทุกคน ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีจ้า